ต้นสังกัดโบว์ เมลดาเอาจริง ฟ้องมือปล่อยคลิปปลอม หนึ่งในประเด็นร้อนที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากในขณะนี้ คือกรณีของนักแสดงสาวมากความสามารถโบว์ เมลดาสุดศรี ที่กำลังเผชิญกับปัญหาภาพและคลิปวิดีโออนาจารที่ถูกตัดต่อด้วยเทคโนโลยี AI จนดูเหมือนจริงอย่างน่าตกใจ เรื่องนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตกใจให้กับแฟนคลับ และประชาชนทั่วไป แต่ยังเป็นอุทาหรณ์สำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงภัยของ Deepfake ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อภาพและคลิปวิดีโอของโบว์ เมลดา ที่ถูกตัดต่อในลักษณะอนาจารหรือสยิว ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว ความสมจริงของภาพเหล่านี้ทำให้หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าเป็นภาพจริง จนสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของนักแสดงสาว ทันทีที่ทราบเรื่อง ต้นสังกัดของโบว์ เมลดา ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการชี้แจงอย่างชัดเจนว่า ภาพและคลิปดังกล่าว เป็นการตัดต่อขึ้นโดยใช้ AI และไม่เป็นความจริง ต้นสังกัดได้ดำเนินการแต่งตั้งทนายความเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน และจะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดอย่างถึงที่สุด ทั้งในคดีแพ่งและคดีอาญา เพื่อปกป้องสิทธิ์ ชื่อเสียง และศักดิ์ศรีของโบว์ เมลดา การดำเนินการครั้งนี้ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า การใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด เพื่อสร้างความเสียหายให้ผู้อื่น โดยเฉพาะการตัดต่อภาพอนาจารจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างจริงจังและเด็ดขาด พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์ มาตราที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือ มาตราที่ระบุถึงการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นภาพตัดต่อ ดัดแปลง หรือสร้างขึ้นโดยวิธีการใด ๆ โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้น เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง หรือได้รับความอับอาย ผู้ใดกระทำผิดตามมาตรานี้ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญา การกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายความผิดฐาน หมิ่นประมาท ซึ่งคือการทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง มีโทษจำคุกและปรับเช่นกัน นอกจากนี้ หากเนื้อหาที่ตัดต่อไป เกี่ยวข้องกับภาพอนาจารก็อาจเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับ สื่อลามกอนาจารอีกด้วย จะเห็นได้ว่ากฎหมายไทยมีบทลงโทษที่ชัดเจน และรุนแรงสำหรับผู้ที่คิดจะใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด เพื่อสร้างความเสียหายให้ผู้อื่น กรณีของโบว์ เมลดา เป็นอุทาหรณ์สำคัญ ที่เตือนให้เราเห็นว่า ภัยจาก Deepfake นั้นอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มคนดังเท่านั้น แต่คนธรรมดาอย่างเราก็อาจตกเป็นเหยื่อได้เช่นกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การมีสติและวิจารณญาณเมื่อรับชม หรือได้รับข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์ อย่าเพิ่งปักใจเชื่อในทันที ตรวจสอบแหล่งที่มาและตั้งข้อสังเกตหากภาพหรือคลิปดูผิดปกติ หรือไม่สมจริง นอกจากนี้ หากคุณเห็นภาพหรือคลิปที่มีลักษณะเข้าข่าย Deepfake หรือการตัดต่อในทางที่ไม่เหมาะสม ควรรายงานไปยังแพลตฟอร์มนั้นๆ และไม่ควรส่งต่อหรือเผยแพร่ต่อ เพื่อเป็นการหยุดวงจรการสร้างความเสียหายสำหรับผู้ที่อาจตกเป็นเหยื่อในลักษณะนี้ ขอให้ทราบว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณสามารถปรึกษาทนายความ หรือแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันที เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย กรณีของโบว์ เมลดา สะท้อนได้เห็นถึงความจำเป็นที่สังคมต้องตระหนักรู้ และเข้าใจถึงภัยของเทคโนโลยี Deepfake ที่นับวันจะยิ่งพัฒนาไปมาก การรู้เท่าทันเทคโนโลยี การมีวิจารณญาณในการรับสื่อ และการช่วยกันไม่เผยแพร่สิ่งผิดกฎหมาย ถือเป็นเกราะป้องกันสำคัญ ที่จะช่วยลดปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์เหล่านี้ เราทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมออนไลน์ที่ปลอดภัย และมีความรับผิดชอบได้